สวัสดีครับ ผมณัฐกรทัศนัทนะครับ มาจาก TRUSFARM วันนี้เราเป็นทีมสุดท้ายครับที่ไม่ได้เกี่ยวของกิน เรามาจากต้นน้ำนะครับ เราก็คือเป็นส่วนสำคัญเหมือนที่ เอ็ม ซี พูดนะคือว่า ในการทำเกษตรเนี่ยทุกคนก็จะได้ยินข่าวหรือว่ามีประสบการณ์เองว่าการทำเกษตรมักจะได้กำไรแปรปรวนรายได้ลดลงใช่ไหมครับหรือบางทีเป็นหนี้เป็นสินนะครับ คราวนี้ในการทำเกษตรเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับ ก็คือเพราะว่าเหตุผลปัจจัยสำคัญนะจากประสบการณ์ตัวเองโดยตรงเลยเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้วิธีการดูแลรักษาต้นพืช หรือถ้าเราไม่ทำเองเราเป็นนักลงทุนเราเป็นเจ้าของฟาร์มใช่ไหมครับ เราจำเป็นจะต้องมีคนงานหรือนักวิชาการเกษตรที่รู้และมีทักษะเพียงพอนะครับ และอย่างในฟาร์มของผมเองเนี่ยก็ถ้านักวิชาการเกษตรลาออก ผมก็ ประสบปัญหาต้องไปดูแลเองนะฮะและคราวนี้นอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมีปัญหาก็คือเรื่องต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นทุกปี ค่าน้ำค่าไฟค่าปุ๋ยนะครับที่สูงขึ้น แล้วก็ต้องการแรงงานที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปัจจุบันนะครับมันก็มีความแปรปรวนของสภาพอากาศที่ทำให้เราดูแลรักษาต้นพืชได้ยากขึ้นนะครับ ดังนั้นมันจึงทำให้ประสบปัญหาของเรื่องรายได้นะครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีที่มีปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีเกษตรที่มีปัจจุบันเนี่ยมีครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่มีอยู่ตอนนี้จะเป็นเพื่อช่วยที่เขาเรียกว่า supporting เทคโนโลยีเทคโนโลยีนะครับ ก็คือว่าช่วยในการทำงาน routine นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้เข้าใจพืช ยังต้องการคนที่มี skill ก็คือต้องเป็น smart farmer ต้องเข้าใจพืชดี ถึงจะใช้เครื่องได้เกิดประโยชน์จริงนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ระบบก็จะแยกกันอยู่ แต่ละอุปกรณ์ก็แยกกันอยู่ไม่ได้ทำงานร่วมกันนะครับ เรามีความซับซ้อนในการใช้งานนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือว่า เกษตรกรส่วนใหญ่หรือเจ้าของฟาร์มเนี่ยไม่กล้าลงทุน เพราะไม่มั่นใจ ในส่วนของว่ามันจะคืนทุนได้หรือเปล่านะครับ จากตรงนี้นะครับ เราเป็นทีมของอาจารย์เป็นนักวิจัยครับที่เราเอาโจทย์วิจัยมาพัฒนานะครับ แล้วก็เราได้ strategy เราเห็นปัญหานะครับ ก็คือว่าคำนี้ครับ plant centric approach ก็คือเอาความต้องการพืชเป็นจุดศูนย์กลางในการพัฒนานะครับ คือเอ่อถ้าอธิบายง่ายๆ คือกินดีอยู่ดีฮะ กินดีและอยู่ดีนะครับ แล้วก็เราพัฒนาระบบให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงก็คือว่ามีระบบที่เชื่อมถึงกันนะครับ มีความ smart automate เราใช้ เอ ไอ ในการเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปัจจุบันเรามีลูกค้าที่ใช้จริง ซึ่งเรามี proven อาร์ โอ ไอ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ อันนี้คือเครื่อง กินดีฮะ ก็คือเครื่องให้น้ำและปุ๋ย Smart Fertigation ครับ แล้วเราก็มีเครื่องควบคุมสภาพอากาศนะครับ Auto Climate ก็คือเครื่องอยู่ดีนะครับ และนอกจากนั้นครับ ด้วยความที่เรามีทีมงานเยอะนะฮะ แล้วก็ได้คุยกับโรงทุเรียนนะครับ แล้วก็ทำกลางน้ำด้วยเมื่อกี้ทำต้นน้ำก็คือเป็นเครื่องชั่งที่ช่วยแก้ปัญหาในการรับซื้อของโรงนะฮะ ส่วนทีมเรานะครับก็มี ไอ พี Protection ก็คือว่าในส่วนของฮาร์ดแวร์เนี่ยเราจดอนุสิทธิบัตร แล้วก็ส่วนซอฟต์แวร์เนี่ยเราเก็บเป็นความลับนะครับ แล้วก็ถ้าดูตลาดนะครับ ตลาดถ้าจากข้อมูล Statista ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตลาด smart farm ในประเทศไทยประมาณ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็เราโฟกัสที่ High Value คือพืชมูลค่าสูงก็พัน หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ โดยที่ทีมเราเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะทำให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านบาทใน ห้า ปีแรกตาม potential ที่เรามีนะครับ ส่วนตัวนี้เรามี organic traction คือตอนนี้เราเป็น pre-stage เรายังไม่ได้ขายครับ คือผมเป็นอาจารย์มหาลัย แล้วก็มีคนมาดูงานนะครับ แล้วก็เขาให้ไปทำให้เขาหน่อย ตอนนี้เรามีทั้งหมดลูกค้า แปด รายนะครับ ก็ generate รายได้ประมาณ ห้าจุดแปด ล้านบาทนะครับ โดยที่ net margin ก็ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เรามี case study ครับ บริษัท Winner Agro ครับ โดยที่เขาลงทุนแล้วก็ใช้ระบบเราก็คือ save เงินไปได้ปีละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับ แล้วก็ทำให้อาชีพเนี่ยรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ได้ medical grade ด้วยนะครับ เพราะเขาเป็นเอ่อเอ่อ contract farming ของ จี พี โอ หรือองค์การเภสัชกรรมนะครับ แล้วที่ อาร์ โอ ไอ เขาก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ปีครับ แล้วก็ strategy ในการการไปตลาดของเรานะครับ ก็คือเราจะวางเป้าไปที่กลุ่ม high value crop นะครับ แล้วก็จะขายตรงให้กับฟาร์มนะครับ โดยที่ถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับ ยังน้อยรายนะครับที่จะโฟกัสไปที่ plant centric ตอนนี้มี Ricult Ricult จะเป็น business model ที่ต่างจากเรานะครับ เราจะพัฒนา device ส่วน Ricult เนี่ยจะพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ในการ generate รายได้ก็ต่างกันนะครับ ส่วนอื่นๆเขาจะเน้นไปที่ supporting technology กันหมดเลยนะครับ ส่วนรายได้นะครับ เราวางแผนไว้ว่าปีแรก สิบสาม ล้านบาท แล้วก็ปีสุดท้ายคือ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ และนี่คือทีมหลักของเรานะครับ เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคุณกดเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Marketing นะครับด้าน Management และ Marketing นะครับ ผมก็เป็นวิศวกรไฟฟ้าแล้วเป็นอาจารย์ด้วย และสองท่านก็เป็นอาจารย์ทางด้านเกษตรนะครับครับสำหรับ funding ask ที่เราหาก็คือเราต้องการทำตลาดเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือเราต้องการ สองจุดห้า ล้านบาท โดยที่แลกกับหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะโดยที่ตั้งเป้าจะทำยอดให้ได้ สิบสาม ล้านบาทครับ ก็ตัวนี้ลืมใส่ คิว อาร์ code นะฮะ คิว อาร์ code ก็คือไม่ได้สแกนจ่ายนะฮะแต่ว่า คิว อาร์ code ติดต่อเราครับ ขอบคุณครับผมครับ